ยิมครับ เดินทางมาถึงคู่ที่สามของเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรู เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
และไทยไฟท์ของเราเนี่ยร่วมมือกับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจัดทำโครงการไทยไฟท์ Strong by เอส เอส มหิดลนะครับเพื่อนำเอาวิทยาศาสตร์การกีฬามาพัฒนาศักยภาพของนักมวยทั้ง ห้า ด้านครับด้านที่หนึ่งคือการประเมินสมรรถภาพร่างกายนักกีฬาครับ ส่วนด้านที่สองเนี่ยเป็นการให้คำปรึกษาในการนำเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาพัฒนาร่างกายด้านที่สามครับวางโครงสร้างวางแผนโภชนาการ ด้านที่สี่คือการส่งเสริมความแข็งแกร่งทางจิตวิทยานะครับและด้านที่ห้าครับเก็บข้อมูลวิจัยเพื่อองค์ความรู้ใหม่ในการใช้ในวิทยาศาสตร์การกีฬากับกีฬามวยครับไทยไฟท์เชื่อว่าการนำร่วมมือในครั้งนี้นะครับเป็นการเอาองค์ความรู้ชั้นสูงครับโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิได้มายกระดับวงการ muaythai ให้เป็นกีฬาระดับโลกครับ ดูรูปร่างของน้องมวยไทยไฟท์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ถือว่ารูปร่างดีนะครับมีการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย ดูเกมเวทีเลยครับคู่นี้ มุมแดงก็จอมยุทธนะครับ ทางด้านมุมขาวมุมดำนะครับจอมยุทธส่วนมุมขาวก็เกกรอ โอ้ยนี่ครับแหมแข้งขวายัดเข้าลำตัวครับจอมยุทธ โอ้เตะหนักเลยนะครับ เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายของเกกรอแน่นอนครับมาหมัดซ้าย โอ้โหนี่ครับหน้าหงายเลยครับเดินโดนหมัดเมื่อสักครู่เข้าไป
นี่ครับแม่แกไม่เตะพามา แสกปลายคางด้วยครับโอ้จังหวะบวกหมัดซ้ายครับ ซ้ายล้วงลำตัวครับ เดินขยับเข้าไปครับกระชับพื้นที่ พยายามจะแม่ พยายามจะเข่าลอยสองชั้นครับเขารู้ทันครับ หมัดขวาดักไว้ก่อนครับจอมยุทธ เกกรอทอมหมัดขวาครับจอมยุทธ เกกรอเจอหมัดอีกแล้วครับแม่เข้าไปผิดจังหวะนิดนึงครับเจอหมัดของจอมยุทธจอมยุทธหมัดหนึ่งสอง ทอมเดินเข้าหาครับโดนแข้งก่อนแล้วคืนด้วยหนึ่งสองครับหมัดซ้ายคอยบวกไว้จอมยุทธ ทอมทอมเดินเข้ามาเดินหมัดอีกแล้วครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับ แอบวกกับเขาอยู่ดีๆครับแล้วพอโดนแล้วนี่ครับต้องคารวะห้องใต้ไปเลยครับแต่ว่าไม่รีบลุกนะครับค่อยๆตั้งสติและค่อยๆลุกขึ้นมาครับสำหรับจอมยุทธครับ ทอมเดินต่อครับหมัดหนึ่งสองจอมยุทธบวก ทอมกระชับพื้นที่เข้ามาครับเมื่อสักครู่ก็จังหวะบวกหมัดกันแล้วครับ
แม่เกกอเนี่ยเป็นมวยที่มีทีเด็ดจริงๆนะครับ โดนของจอมยุทธไปก่อนทนได้ครับก่อนจะมาสอยได้หนึ่งนับเอา เหมือนจะฟื้นครับแม่ต้องระวังลำตัวครับ โอ้หมัดซ้ายตัดท้องตัดลำตัวนี่อันตรายครับเอาลูกนี้นี่มาสวยครับอุ้ยแม่หมัด ฮุกสั้นๆครับลำตัวอีกแล้ว เกกอแม่ตั้งศอกไม่โดน แม่พยายามจะศอกสั้นๆครับ ได้ มุดเอาจุกอีกแล้วหรือเปล่าครับแม่ทำหน้าตาไม่ค่อยดีครับโดนลำตัวอีก กัดฟันบวกเลยนะครับเอาครับจอมยุทธถือว่าใจผ่านแล้ว
โอ้โหโดนเหมือนกันนะจอมยุทธแต่ว่าแกกัดฟันบวกครับ กระแทกไว้ก่อนครับ เกกอทอมก็โดนโดนเยอะเหมือนกันนะครับแต่แกแบบนิ่งอะครับ นิ่งแล้วขยับขยับเข้าไปดูใจเย็นเอาหมัดซ้ายครับจอมยุทธได้ เกกอทอมเดินแล้วหมดยกแรกครับ
เดี๋ยวดูนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหนครับที่โดนนับ เนี่ยยังต่อยเขาดีๆอยู่เลยครับจอมยุทธมาอาวุธเนี่ยถือว่าแม่นยำคล่องแคล่วนะนี่ครับกระแทกซ้ายเข้าหน้าครับ แต่ว่าเกกอเนี่ยก็ไม่ตกใจนี่ครับโอ้ยจังหวะ จะต่อยเขาพอดีครับ ไม่ทันได้เกร็งครับโอ้โหโดนเข้าไป เนี่ยดูชัดๆอีกทีนะครับจุดไหนครับ ปากเข้าโอ้โหนี่ลิ้นปี่ครับ แม่ ตรงนี้นี่ถ้าเอาจริงคือเจ็บกว่าโดนหน้าอีกนะครับ สู้เต็มที่ครับจอมยุทธ เอาครับโดนไปหนึ่งนับแต่ว่า อาการในตอนนี้น่าจะหายแล้วครับ น่าจะฟื้นแล้วแล้วก็อยากจะพลิกเกมซะด้วยครับ ไม่ยอมง่ายๆครับจอมยุทธ ส่วนเกกอก็คงเห็นแล้วครับ จุดอ่อนเนี่ยอยู่ลำตัวครับอาจจะอ้าวนี่ครับแม่บัด โอ้โหเอาครับต่อยเอียงเลยครับต้นน้ำเด้งตีอีก โอ้ดูมีพละกำลังขึ้นมาเลยนะครับทางด้านจอมยุทธเอาครับหมัด ลัวเข้าไป เกกอก็นิ่งไม่ได้นะครับแม่ได้นับแล้วต้องคุมสถานการณ์ให้อยู่หรือไม่ก็ต้องเอาให้น็อกครับต้องฝังให้อยู่ครับ
พยายามต่อยหมัดจะเอาน็อกคืนเลยนะครับยกนี้ของจอมยุทธนะครับ พยายามเดินบวกหมัดเป็นการใหญ่ครับ พยายามเดินบวกหมัดเป็นการใหญ่ครับแหมปล่อยตัวยกสองแกคึกเหลือเกินครับ ช่วงต้นน้ำเพิ่งได้น้ำมาคึกเหลือเกินครับ เหมือนปลากระดีได้น้ำเลยครับ หมัดหนึ่งสองจอมยุทธ เกกอทอมก็ พยายามผ่อนเกมลงนิดนึงครับหมัดขวาจิ้มตรงๆครับ แข้งขวาเตะจอไปครับจอมยุทธขยับ เกกอทอมพยายามล้วงลำตัวมาแต่ว่าจอมยุทธก็มีมีมีโอ้โดนหมัดขวามาก่อนครับจอมยุทธครับ โดนล้วงลำตัวอีกแล้ว แล้วแต่ จังหวะระยะประชิดครับอยากจะสับศอกซะหน่อยครับแกตั้งแขนไว้นั่นเลยครับ
โอ้จังหวะวงนอกเนี่ยต่อยหมัดได้คมเลยนะครับเกกอแม่ตอนนี้ ช่วงกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเริ่มจะมาอ้าวครับแม่ฟันศอก เกกอโอ้ดูครับลูกขยันเนี่ยอยู่ที่จอมยุทธนะครับตอนนี้ โดยความที่โดนนับครับเลยต้องพยายามมากกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าตัวครับเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์เอาครับต่อยหมัด เอาครับอาการแม่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีครับเมื่อไม่ดีโดนศอกเข้าไปอีก โอ้โห เอาแล้วครับแบบนี้ถือว่าได้ลุ้นแล้วนะครับจอมยุทธ เกกอแม่ถือว่าน้ำอดน้ำทนดีเหมือนกันโอ้ดูที่มุมครับ แม่แต่ว่าพอไปอยู่วงนอกนี่ ไม่ติดเครื่องเดินเนี่ยเขาได้ ได้ดูแล้วก็ได้ต่อยเลยนะครับได้เล็งครับนี่ครับโอ้ยโดนขวาเข้าไป ฟ้องว่าโดนเกี่ยวฮะ
ศอกกับหมัดครับยังไม่โดน นี่จังหวะขยับเข้าไปครับต่างคนต่างแลกนะครับหมัดนะครับหมัดขวาของจอมยุทธครับ ยกนี้มาไล่ต่อยหมัดไล่ไล่ต่อยหมัดทำได้ดีเลยนะครับสำหรับจอมยุทธครับ แข้งขวาครับเกรกอทอมหมัดขวาครับดึงแล้วต่อยศอกมาต่อยคืน ขยับเข้ามาครับเกกอหมัดซ้ายล้วงลำตัว จอมยุทธพยายามหมัดหนึ่งสองครับ หมัดแรกไม่โดนหมัดสองนี่เต็มๆเหมือนกันนะครับ จังหวะ หลวมไปนิดครับ ไปโดนแล้วก็หมดยกสองครับ
ถือว่าต่อยได้ลุ้นเลยนะครับในยกที่สองของจอมยุทธครับ เดินไล่จ้วงจนเกกอเนี่ยก็แหมเปิดตำรารับไม่ทันเหมือนกัน จังหวะเดินชนเดินบุกครับ แต่ว่าพอไม่เดินเนี่ย มีหมัด อันตรายเหมือนเดิมครับเกกอนี่ครับโอ้โห ต่อย กึ่งฮุก เข้ามาครับนี่ครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับ จังหวะหน้าเปิดเนี่ยโดนเลยนะครับแต่ว่าช็อต โอ้โหนี่เดินทางมาถึงยกที่สามอีกหนึ่งคู่นะครับ แม้ว่าจะมีน็อกกันไปครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็อัดกันมาก่อนแล้วครับ เอาละครับยกนี้เดี๋ยวดูว่าจอมยุทธครับจะ สามารถที่จะเดินลุกไล่แล้วก็กดดันทางเกกอได้เหมือนยกที่ผ่านมาหรือไม่นะครับถือว่าทำได้ดีแล้วครับ เส้นทางเนี่ยกลับมามีลุ้นเลยนะครับยกนี้เดินเดินนี่ครับอ้าวต้นน้ำครับต้องลงทุนโอ้ยยังไงครับแม่ โอเกกอบอกว่าโดนละโดนทางด้านกระจับนะครับ นี่ครับถ้าโดนกระจับนี่กรรมการจะให้พักก่อนครับไม่มีปัญหาถามนักมวยแล้วไม่เป็นไรครับอ้าวแหมลุยต่อเลยครับ
ไล่ต่อยหมัดเหมือนเดิมครับเกกลอก็เอาศอกมา แล้วก็ตีครับวงในพยายามตีครับตีเข้าไปครับ โอ้ดูจังหวะจับรัดฟัดเหวี่ยงกันครับ พยายามมาใส่ลูกแข็งแรงนะครับ ยกแรกนี่โดนนับไปนะครับยกสองมาไล่ต่อยหมัดได้ดีเลยสำหรับจอมยุทธจอมยุทธมุมดำนะครับ แล้วนี่เป็นยกที่สามครับ ขยับเข้าไปจอมยุทธเกรกอก็รอตั้งรับครับขยับคืนบ้างซ้ายล้วงลำตัวครับเกกลอ ศอกครับเอาเจอหมัด ศอกมาเจอหมัดสวนคืน เกรกอขยับเข้าไปครับเจอหมัดของจอมยุทธนะครับตัวเองศอกเขาแต่ไม่โดน แข้งขวาครับจ่อล่างคืนครับเกกลอเกรกอขยับเข้าหา แข้งขวาครับพยายามขึ้นสูงครับ จอมยุทธพยายามออกหมัดซ้ายแล้วแข้งขวา เกรกอขยับ จอมยุทธเลือกออกครับเลือกออกครับซ้ายหน้าดีดแล้วดักไว้ก่อน
พยายามจะเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าอาครับแหมสามเก้าครับ กรรมการเตือนเล็กน้อยครับดันไถนาไม่ได้ เกกอขยับเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นฝ่ายเดินแล้วจะ มีลูกสวยๆอ้าวครับแหมโดนหมัดเข้าไป มีผ่อนนิดนึงครับจอมยุทธโอ้ยเอาครับหมัดคนละทีโอ้เดินปีเข้าหาเลยครับ แม่แต่ว่าเป็นฝ่ายตั้งรับนี่ก็ออกอาวุธโต้ได้ดีนะครับจอมยุทธ เกกอเอาครับหมัดซ้าย โอ้แล้วดูครับช่วงโค้งสุดท้ายนี่เดินไล่ครับพยายามต่อยลำตัวทีมงานเนี่ยสั่งครับ go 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 ครับเดินเข้าไป ตั้งรับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับทางด้านจอมยุทธเสียดายที่แม่ยกแรกเนี่ยไปพลาดโดนนับซะก่อน อ่าครับเดินเดินต่อเกกอนี่ครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับหมัดขวาตรง มีตีเหน็บไปทีนึงครับ เอาครับใกล้หมดยกแล้วครับช่วงโค้งสุดท้ายต่อยหมัดมา เดินเข้าหาต่อครับเกกอทิ้งซ้าย แข้งไปครับโอ้โหโดนลำตัวอีก โดนแข้งครับเอาหมัดคืนมา โอ้แล้วเดินครับแม่ยังไงครับโอ้โดนหมัดโอ้ต้องกอดไว้เลยครับทางด้านจอมยุทธ แล้วก็จบการแข่งขันครับยกสุดท้ายครับ โอ้ถือว่าเป็นไฟท์สุดมันเลยครับ ชื่นชมทั้งคู่เลยนะครับทั้งจอมยุทธและเกกอครับแม่วันนี้ ถือว่าต่อยกันได้เดือดเลยครับแม้ว่าจะมีนับ นาทีสุดท้าย
มีเสียวเหมือนกันนะครับช่วงปลายยกสามนี่จะเป็นจังหวะภาพช้าตอนแต่ไปโดนกระจับเข้าให้ครับพักแป๊บนึงแล้วก็ลุยต่อครับ ยกสามนี่หมัดซ้ายหน้าของจอมยุทธทำงานได้ดีเลยนะครับทำการได้ดีเลยครับ แต่ว่าช่วงปลายนี่มีเสียวครับ จังหวะที่เก เกรกอแกนลุกไล่ขึ้นมาครับ ศอกเมื่อสักครู่ครับดักไว้ครับ เนี่ยเดินเข้าไปก็เจอ หมัดซ้ายหน้าแข้งซ้ายหน้าคอยดักเอาไว้ครับซ้ายหน้าดีดอีกแล้วครับ ล้วงคืนก็แหม ยกขึ้นมากันไว้ได้ครับ
And the winner is White Corner, Gregor from Scotland.
ครับก็เป็นเกกรที่ชนะไปนะครับเดี๋ยวเราพักคู่เดียวครับคู่ต่อไปเข้าสู่บรรยากาศของมวยรอบอีซูซุครับ